อีกรอบ ว่าหักอาย ขอบคุณครับโพสเขาเจ้าเม่นนะครับผลงานเพลงล่าสุดนะครับของผมนะครับหยิบขึ้นมาฝากตอนพี่ตอนน้องผู้ใดเคยฟังแล้วก็ขอบคุณจากหัวใจผู้ใดยังไม่เคยได้ฟังกะมื้อนี้ได้ฟังแล้วคันอยากฟังอีกกะเขาไปฟังได้ใน YouTube นะครับผมกับผลงานเพลงนี้นะครับโพสเขาเจ้าเม่น นะครับผลงานเพลงต่อไป ผมอยากจะเรียนเชิญให้ทุกคนเปิดเนื้อแล้วร้องไปตามผม <laughs> นะครับผม กับผลงานเพลงนี้ผมเคย cover ไว้อยู่แต่ว่าก็นานแล้วโดนเติบที่ไม่ได้หยิบขึ้นมาร้องนะครับกับผลงานเพลงของพี่ ปีเตอร์นะครับผมกับเดือนแห่งความรัก ผลงานเพลงอะไรฮะ เดือนแห่งความรักคือเดือนอะไรครับ เดือนกุมภาพันธ์ กันยายนนั่นนะโอ้โห น่ารักมากเลยเดือนกันยาคือเดือนแห่งความรักของพี่น้องแฟนคลับบ้านตรีชัยณรงค์นะครับผมแต่ว่าเดือนแห่งความรักของสากลที่เขาให้กันนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นคือวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับผม หยิบผลงานเพลงนี้มาฝากครับผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยช่วยผมร้องไปเป็นเพื่อนผมหน่อยก็แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นคาราโอเกะให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะโบนะ ช่วยเฮียด้วยนะ อย่าพาเฮีย นะ <laughs> อย่าพาเฮียเติมไม่โทรนะ <laughs> อ่ะ กับผลงานเพลงนี้ครับกุมภาพันธ์ครับนะครับผมขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับผมอ่ะ เขาบอกว่า อยากเรียนเชิญนะครับผม ผู้โชคดีนะครับวันนี้ สมาชิกใหม่ของบ้าน อิซูซุเรานะครับผมขึ้นถ่ายรูปน้ำตีจังน้อยแน่นะครับผม ถ่ายแล้วก็ยาวไปติดหัวบนนอนเด้อตื่นขึ้นมาเจ้าสิฟันลายได้ไหม ถอดแว่นเหรอครับเอาได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆยินดีกับ สมาชิกใหม่นะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นครอบครัวอีซูซุด้วยกันถอดแล้วก็ถอดเลยแล้วกันเนาะนะครับผม <laughs> ถอดแล้วก็ถอดเลยกันแล้วกัน อ่ะนะครับผ่านพ้นไปกับ2ผลงานเพลงช้าๆแดนเซอร์เสร็จหรือยังฮะแดนเซอร์พร้อมไหมครับ แดนเซอร์พร้อมไหมหน้าเวทีเหรอครับ อยากฟังเพลงช้าหรืออยากฟังเพลงเร็ว ได้หมดเลย เพลงอะไร อย่าเพิ่งขอเต้าวานตอนนี้นะร้องยังไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับผม แดนเซอร์พร้อมอ๋อแดนเซอร์บอกว่าแป๊บหนึ่งแดนเซอร์บอกแป๊บหนึ่งถ้าอย่างนั้นแดนเซอร์บอกแป๊บหนึ่งเราขอร้องเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหมฮะลองเลื่อนดูนะครับในนั้นมีเพลงวิธีบอกเลิกไหมฮะ อ๋อแดนเซอร์พร้อมแล้ว มีไหมครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร มีปลาวาฬไหมฮะ วาฬเกยตื้นนะครับไม่ใช่ฉลามวาฬนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรแดนเซอร์พร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปสนุกกันดีกว่า พร้อมที่จะสนุกไหมฮะขอเสียงหน้าเวทีหน่อยเร็ว ยังพอมีแรงอยู่ยังพอมีแรงอยู่ทั้งบ้านแล้วฮะไหวหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วแดนเซอร์พร้อมแล้วไปสนุกกันครับ สนุกกันในช่วงท้ายนะครับผมในเบรกสุดท้าย ในเบรกที่2ของพวกเรา ขออนุญาตเก็บพวงมาลัยหน่อยกันแล้วกันนะ ขอตอกแน่ได้บ่ตอกบ่พอสิมัดกล้าเลยต้องขอตอกแก้วตาตอกมัดกล้ายังบ่พอขอได้บ่ขอได้บ่ผู้ใดเอวดี ขอตอกได้บ่ เฮ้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  ลุกขึ้นมาเลย ทางบ้านเต้นเป็นเพื่อนกันได้นะ วานกล้าเอาไว้ตั้งหลายทงบอกตรงๆบ่มีแนวมัดกล้า กล้าก็เขียวขึ้นเต็มท้องนาสิแก้ปัญหาจังใด ตอกผู้ใดวางอยู่ไกลเฮียนนองอายจอบส่องอยู่หลายที สิขอสบอสิขอต่อคนดีให้พี่ขอตอก ได้บ่ ขอตอกอันได้บ่แล้วตอกได้บ่อันตอกได้บ่ตอกได้บ่ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ เฮ้ ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยตอกขาวขาวสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ขอตอกแน่ขอตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจักไว้กับบ่พอให้ตอกแน่ได้บ่ ตอกอายบ่พออีหลีแดนเซอร์ ขอตอก อะตอกได้บ่ตอกได้บ่ตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ตอกอายบ่พอมัดกลา เสียงได้แล้วเสียงได้แล้ว ฮิฮิฮิ ขอบคุณแดนเซอร์ฝั่งซ้าย ขอบคุณกำลังใจจากฝั่งขวา ฝั่งนู้นไม่วางช้อนเลย ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ย ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยตอกเขาขาวสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ ก็ตอกแน่ก็ตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจักไว้ก็บ่พอไอ้ตอกแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลีอาเดเซอร์ตอกแทนหัวหน้าหน่อย ขอตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ละตอกได้บ่ขอตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ละตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ อีกรอบ ได้บ่ละตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ขอตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ละตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ตอกไอ้บ่พอมันลา ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรงตอก ตอกคักคักตอกมาละคักคัก ยังเอาไปสิ <laughs> ไปต่อเลยครับไปต่อเลย เบิ่งจางบางฟ้า กำปลายทางอีสาน คิดหัวตาหวานแฟนนายที่อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินางน้องน้ำตา ยามมือใดฟ้าห้องหวนอยู่เทิงบน แนมฝนหำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามแมลงเด้าเด้าน้องคำแพงคือสิกลุ่มหัวใจสับสน ถ้า ก็ลา ถ้า อีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อาย ที่ฝากเอาเลี้ยงไหล น้ำได้ไหลส่วนหัวใจอยู่กับ ย่าน แต่เจ้า เป็นไปแม่นไล่ เอินสั่งเด้า เด้าไม่ผิดไม่ใช่ตีจริงๆนะเนี่ยร้องอยู่ทุกวันเลย นางบางแต่ป่าถูกแล้วที่ป่าเงาเลี้ยง น้ำตา ไหลส่วนหัวใจอยู่กับนาง ย่านแต่เด้านั่นแม่นไปเป็นไล่ต่าง อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อเด้าหลายไปกับแอลเลยเพราะเนื้อไปกับแอลเลย เนื้อบังแต่ฟ้าที่ป่าเงาเลี้ยงเจ้า น้ำตา ส่วนหัว อยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั่นแม่น เป็นไร อายเอินสั่ง มากับ อย่าลืมอายเด้อ บ่ผิดบ่แม่นตีใช่ลงผิดตั้งแต่ประกวดแล้วขณะเพลงเจ้าของยังห้องผิด คือ ร้องเพลงนี้จากสคริปต์นี่โมโหตัวเองมากเลยวันนี้นี่ไม่ได้ดูสุขภาพตัวเองเลยเนาะ อ่ะ เรามาส่งท้าย ความสำเร็จผลงานเพลงนี้กันแล้วกันนะ ชูมือขึ้นทำแบบนี้นะ โอเคโอเค ด้านหลังโอเคกับผมไหมฮะ เพจผมวิบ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 อ่ะเพลงผมฮิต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 อ่ะพวกผมแม่ง fucking lit อ่ะแม่นที่ love my drip drip พี่ครับผม เพจผมก็น่ารักมากครับ ผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมา แม่นที่ love my drip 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 แล้วดูว่ากูมีอะไร แต่พอคนถามก็ว่ากูไม่เท่าไร งั้นมึงลองมองดิสร้อยทองเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกาก็ไม่ได้ยืมใครผู้หญิงก็วนมาเวียนประจำแบบนี้ ชีกันเลยเข้ามาจับขยับสักสามทีไม่เห็นจะมีอะไรเลยอยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายว้าวเพจผมวิบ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  เพลงผมฮิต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 อะพวกผมแม่ง fucking lit มันเป็นที่ love my drip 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 ไม่ค่าสมตำครับผมอัมเพชรผมโคตรวิบวับน่ารักมากผู้หญิงอยากจะเข้ามาจ้า อย่าจนผมปวดขมา มันที่ love my drip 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 ว้าวเฮ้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 ย ขอบคุณทุกคนที่โยกย้ายใส่แอลไปเป็นเพื่อนกันเนี่ยทำให้เราไม่เหงา ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อน เวียนประจำแบบนี้ อาชีกันเลยเข้ามาจับขยำสักสามทีเขียวเลยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายไป เพจผมวิบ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 อ่ะเพลงผมฮิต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 อ่ะพวกผมแม่ง fucking lit มันฉัน love my เพชรผมคนละวิบละวับละวิบละวับผู้หญิงยิ่งจะเข้ามาจับอะไรวะ จนผมปวดขึ้นมาขอบคุณไม่แดงฮะ ฉันเริ่มไม่กริบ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  มึงรู้อยู่แล้ว แม่งผม จุดพวกผมมาแม่งไม่ผิดไม่ใช่เราจริงด้วย ไม่ใช่เริ่มไม่ ผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงเยอะจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับฮะ มันฉันเริ่มไม่ ขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะ ขอบคุณ อีซูซุโคยูฮะสำนักงานใหญ่ขอนแก่นด้วยนะครับผมขอบคุณ พี่ๆนะครับผมผู้บริหารคณะผู้บริหารทุกท่านที่ให้โอกาสผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆในวันนี้ เฮ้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  เฮ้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 โอ้ยขอบคุณครับปรบมือหน่อยแล้วผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคน
เอาละครับขอเสียงตบมือให้กับพี่ตีครั้งหนึ่งนะคร
เดี๋ยวครั
บัอ๋อจะถ่ายรูปกับพี่ตีได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บขอบคุณครับ เซลฟี่โอ้ได้ครับ
วันนี้ถือว่า exclusive ที่สุดนะครับกับท่านที่อยู่ในงานกับเราและนี่คือความสนุกที่ส่งไปพร้อมหน้าฝนตรงนี้อย่าเพิ่งรุกหนีไปไหนครับเพราะว่าของรางวัลที่อยู่ตรงนี้จะเป็นของคุณนะครับ
เรายังมีของรางวัลอีก
เอาละครับพี่ตีครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราแจกกันเลยนะครับ ง่ายๆเลยวันนี้เป็นหมอนจากโคยูฮะของเรา ผมอยากให้พี่ตีอ๋อผมใช่ไหมครับคุณแม่ครับโอ้โห
หมอนใบนี้นะฮะ
ใส่ตรงไหนครับคุณแม่ครับ
เป็นหมอนจาก
ทั้ง
อีซูซุโคยุฮะของเรานะฮะหมอนใบนี้เอาไว้ก่อนนะครับไม่ใช่เอาไว้ถอยนะครับ
อ๋อครับผม ฮะ อ่ะ อุ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
ครับเดี๋ยวครับคนละหมอนกันกันพี่
หยอกหยอกเอาล้อครับผม
อ่ะโอเคพี่ตีแจกง่ายๆเลยแจกแฟนคลับที่อยู่ในห้องส่งของเราก่อนเลย
ครับเราจะ
ผมอยากให้พี่ตีแจกแบบไม่ต้องเล่นเกมอะไรล่ะครับนะฮะ
ว่ายังไงดี
ง่ายๆเลยใครอยากได้ เดินมาเลยครับมาเลยครับเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวแฟนคลับพี่ อ่ะโอเคจริงๆแล้วอยากได้หมอนหรืออยากได้พี่ตีครับ อยากได้พี่ตีนะครับโอเคครับขอเสียงตบมือด้วยมา
ครับผมยินดีด้วยลูกกับผม
ง่ายๆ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 แฟนคลับเต้นตลอดทั้งรายการเลยนะ
เรื่องคนนี้เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งมากนะครับ โอเคครับอ่ะ
ขอบคุณครับไปลูก
อีกหนึ่งใบพี่ตีอีกหนึ่งใบแจกต่อแจกง่ายๆแจกง่ายๆแจกง่ายๆเดี๋ยวอะไรฮะอ๋ออะไรนะครับ
มาเลยลูกมา
อ๋อท่านเจ้าของรถกท40เลื่อนรถเดี๋ยว อ่ะโอเคนะฮะ ยิ้มด้วยนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะไลฟ์รูปนี้ใส่จานให้ด้วยนะครับ
ใส่กรอบ
ไม่ใช่ไปกาญจนบุรี
ครับขอบคุณนะลูก
ขอบคุณมากๆอ่ะล่มอีกหนึ่งคันล่มอีกหนึ่งคัน
อ้าวผมไม่ร่มอีกหนึ่งคัน
โอ้ย แจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวนี่ล่มสวยมากๆพี่ตีเป็นล่มจากโคยูฮะของเราครับด้านในเป็นลายการ์ตูนด้วยนะ
ใช่ครับด้านนอกจะดูเรียบๆแต่ว่าด้านในจะมี
ข้อแม้นิดนึงข้อแม้อย่าเพิ่งวิ่งออกมานะครับอย่าเพิ่งวิ่งออกมา
นี่ เดี๋ยวเรา มีกติกานิดหน่อย
กติกานิดหน่อยดีกว่านะครับ ไม่
เราจะแจกยังไงดี
แจกยังไงดีครับพี่ที
วันนี้
ครับ
ถ้าใครตอบได้
ครับ
นะครับผมว่าเพลงที่3นะครับผมเพลงที่3
ครับ เอาละ
ฟังดีๆนะเพลงที่ 3ในวันนี้
ครับ เพลงกุมภาพันธ์ครับเพลงกุมภาพันธ์ครับเดี๋ยว
ไป เพลงที่3ของมินิคอนเสิร์ตวันนี้ที่ตรีชัยณรงค์หยิบขึ้นมาร้องนับดีๆนะเพลงที่3ของมินิคอนเสิร์ตวันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เพลงที่3ของมินิคอนเสิร์ตวันนี้ชื่อเพลงอะไรครับวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับเห็นมียกมือมาครับ
มาแล้วครับใครคิดว่าตอบได้มาเลยครับใครคิดว่าตอบได้มาเลยฮะ
วิ่งมา วิ่งมาโอเคครับโอ
ไม่ทันแล้ว เพลงอะไรลูก
เคนะฮะ
เหตุผลที่ทนเจ็บ
ถูกต้องครับผม
รับไปเล ยเรียกว่าของรางวัลตกอยู่ในเซ็ตครอบครัวนี้นะครับ
โอ้ระวังเตะกล้อง
โอ้ยคุณแม่คุณแม่คุณแม่เตะกล้องโอเคนะครับ แม่มีผู้ชายกลางร่มมาด้วยพี่ตี
เอ้ย เจ้าซากว่าเด็กหน่อยนี่
<laughs> ต้องวิ่งมาวิ่งมา โอเค โอเคครับ
เหตุผลที่โดนเจ็บขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทีมากครับอีกแจกอีกไหมครับเห็นแฟนคลับตรงนี้ยังไม่ได้
ครับผม เอาไหมฮะ
เชิญมาเลยครับเชิญมาเลยครับเห็นคุณพี่มาอีกสักหน่อยอีกสักแจกเลยครับแจกเลยครับแจกเลยครับไม่เป็นไรครับ
อีกสักหน่อยไหมฮะ อันนี้เราให้เลยจากความตั้งใจเมื่อสักครู่นี้เพราะว่า
นะ จากความตั้งใจ
ไม่ทันเด็กน้อย
ครับผมแล้วก็เสียใจด้วยนะครับตอนนี้เบี้ยผู้สูงอายุเลื่อนนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้ลบไปก่อน
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้โอเค
อันนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยังวัยรุ่นอยู่
จากวัยรุ่นอยู่นะครับผม
ใช่เพราะแต่รุ่นไหนไม่รู้
หล่อเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปอย่างนั้นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสิ่งที่ผมเชื่อว่าฟินกว่าการได้ร่มก็คือได้อยู่ใกล้ๆศิลปินของผมครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่โคยูใหญ่ใช่ไหมฮะ
นั่นครับไม่ใช่ครับครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อยากจะให้พี่ดีช่วยฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็ต้อง ฝากหน่อยกันแล้วกันนะครับฝากชื่อศิลปินคนนี้นะครับตรีชัยณรงค์นะครับสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์หรือว่าเป็นตรีชัยณรงค์จากรายการศึกวันดนเพลงนี่แหละ
ครับ ฮะ ครับ
ก็ฝากชื่อศิลปินคนนี้ไว้ในหัวใจพี่น้องอีกสักคนหนึ่งแล้วก็ฝากผลงานเพลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่
ครับ
พิมพ์ตรีชัยณรงค์ใน YouTube ก็จะขึ้นเป็นคลิปเพลงมาให้พี่น้องได้เลือกฟัง
ครับผม ครับผม
นะครับตอนนี้ฝากผลงานเพลงมันแปลว่าฮักฝากผลงานเพลงล่าสุดโพสต์เขาเจ้าเม้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มี on air อยู่กับรายการศึกวันเพลง25นะครับผมทางช่องวัน31นะครับทุกๆวันอาทิตย์ตอน
ครับผม
6 โมงเย็นแล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือ
ครับ
อะไรวะ New Gen ฮักวันเกิดทางช่องโอ้ย
โอเคโอเคนะฮะ
กลัวไม่ได้ค่าจ้างมากเลยเนี่ยจำชื่อรายการไม่ได้เนี่ย
<laughs> เรียกว่า tie-in รายการทุกรายการที่มีอยู่ตรง
ครับผม
นี้
New Gen ฮักวันเกิดนะครับทางช่องวัน31เช่นเดียวกันยังไงฝากด้วยก็แล้วกันครับ
ครับ ครับผมเอาละครับพี่ทีครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายกันแบบสวยๆอีกหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับที่อยู่ด้านบ้านที่กำลังชมซิมมิ่งเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ จะบอกว่าเพลงต่อไปนี้นะฮะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันผมก็จะเต้นเป็นเพื่อนทุกคนนี่แหละ
ครับ เอาละครับวันนี้ในห้องส่งพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วมาด้านหน้าได้เลยครับมาเล
นะฮะ ใครที่พร้อมจะไปล่าสัตว์กับผมไหมฮะ
ย
เด็กๆจ๋า
มีไหมครับมีไหมครับ
น้องเตย
มีไหมน้องที่ได้ของรางวัลมาเลยลูกมาเลยมา
น้องเตยมาเต้นกับพี่ตีหน่อยแล้วเพลงนี้เชื่อว่าน้องเตยน่าจะชอบได้เต้นได้มาเด็กๆตามคนมาลูกมา
มาเลยลูกมาเลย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 นี่แฟนคลับครับมาเลยนะครับตรงนู้นถ้ายังไม่ลุกเดี๋ยวจะงูเห่าไปปล่อยนะครับ
มาเลยเลย
มา
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวโดนตีมาเขาลุกทันที
ลุกขึ้นมา <laughs> โอเค
มาลูกมาสามขาวเลยมาลูกมา เราอยู่กันโซนหน้าเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเขาอยู่ข้างหลัง
เอาละครับและนี่คือความสนุกที่เราพร้อมเสิร์ฟที่นี่กับบริษัทโคยูฮะมอเตอร์สำนักงานใหญ่ของเรานะครับอย่างที่บอกว่าตัวเลือกแรกและตัวเลือกเดียวกับการเป็นเจ้าของกับยนตกรรมที่ล้ำหน้าที่สุดกับอีซูซุทุกรุ่นทุกแบบคุณสามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้เลยหรือไม่ก็ทางออนไลน์เพียงปลายนิ้วของคุณเองครับแต่ที่สำคัญที่สุดผมจะจบความสนุกตรงนี้ให้กับศิลปินของผมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
นะครับผม เดี๋ยวเซอร์ด้านล่างเลยนะเดี๋ยวนำพี่ๆนะไป ยกไปเฮ้ยโอ้โหผมชอบท่าเต้นมากเลยอาคาแจคาตลกหนังมันออกมาให้แล้วดูพี่ๆเขาทำให้ดู มันกาวัวมันกาควายเอาเมาคลีละ เมาฟรีทำได้ไหม ถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมดเฮ้มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเฮ้เฮ้ยกไหวยกไหวไปไปว่าไงเฮ้เฮ้โอ้โหโอ้โหกัปตันหนูนี่ไม่ยอมแพ้ใครเลย สุดยอดเลยโอ้โหฝั่งนี้ก็สุดยอดเลยนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่เราออกกำลังกายไปด้วยกันนะ เต้นได้ไหมเต้นได้ไหมมีคนเต้นได้ด้วย ฮิฮิฮิโอ้โหน่ารักมากเลย กัปตันบอกเต้นท่าไหนไม่รู้หนูเต้นอยู่ท่าเดียว ว่าไงว่าไง อย่างนี้เหรอลูก ฮิฮิเต้นเก่งด้วยอ่ะ สุดยอดเลย เอาส่งท้ายส่งท้ายส่งท้ายเรามาบริหารเอวส่งท้ายและออกกำลังกายไปพร้อมๆกันในช่วงนี้ท้ายกับผลงานเพลง แดนเพลงนี้ยกไป เฮ้เฮ้สู้เขาสอง เฮ้ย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 สู้เขา โอ้โหโอ้โหลิซ่าก็มาปะโถปะโถปะโถโอ้โห กัปตันพอขออีกรอบพอขออีกรอบ ไปละโหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย งั้นยืนข้างๆพี่ตีก็พอ ยืนข้างๆ ยืนให้กำลังใจพี่ก็พอเดี๋ยวพี่เต้นเอง ขอบคุณน้องๆขอบคุณกัปตันขอบคุณเอื่อยหลายๆขอบคุณเด็กๆด้วยนะฮะขอบคุณ อีซูซุโคยุฮะสำนักงานใหญ่ขอนแก่นปรบมือดังๆให้กับน้องๆแดนเซอร์แล้วก็เด็กๆทุกๆคนแล้วก็พี่สาวด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณจากหัวใจนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยจากหัวใจนะครับขอบคุณพี่ๆผู้บริหารทีมผู้บริหารนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนนะครับผมที่ให้โอกาสตรีชัยณรงค์ในวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ให้โอกาสตีในวันนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณจากหัวใจไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ